สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตา วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ท่านใดที่เกิดราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะ การทำนายในที่นี้ทำนายเปลี่ยนเป็นภาพรวมนะคะ ไม่ได้ เจาะจงเฉพาะดวงใครดวงหนึ่งนะคะ แล้วก็ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาดูส่วนตัวได้นะคะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคม นะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสได้ศึกษาได้เรียนรู้หรือได้ทำ ในสิ่งใหม่เกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสมีการพัฒนาตัวเองในด้านของความรู้ ในด้านของทักษะหรือในกระบวนการการคิดการวางแผน ในเรื่องของการวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยมันมีการ พัฒนามากขึ้นนะคะ หรือเอา เอาตานะคะไปมองไปเพ่งเล็ง แล้วก็เอาสมองอะไปศึกษาในสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวคุณมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์คุณจะมีวิสัยทัศน์บัณฑิตมากขึ้น หรือคุณมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นผู้รู้ อยู่ใกล้ชิดกับคนที่ศึกษาเรียนรู้นะคะ สังคมหรือคนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนในลักษณะที่ว่า มีการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาอยู่อยู่ใกล้คนเก่งนะคะทำให้คุณต้องมีการพัฒนาหรือกระตือรือร้นไปตามตามกันนะคะ ดวงเนี่ยชาวราศีสิงห์เป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้หรือก่อร่างสร้างตนให้ประสบความสำเร็จได้เกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ชาวราศีสิงห์ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีชื่อเสียงนะคะ มี เกียรตินะคะ ได้รับการยอมรับ หรือมีความ น่าเชื่อถือมากขึ้น หรือไม่เช่นนั้นจะแปลว่าชาวราศีสิงห์คุณมีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมได้ไปบวชหรือมี อารมณ์ที่อยากศึกษาศาสนาสนใจศาสนาฝักใฝ่ศาสนามากขึ้นต้องการความสงบในด้านของอารมณ์ต้องการฝึกจิตนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะมันก็แปลได้หลายอย่าง ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่าเรื่องเงิน ท่านมีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินเงินทองได้จากความรู้ความสามารถของคุณเอง หรือมันสมองคุณเนี่ยนะคะที่ได้ศึกษาได้เรียนรู้อะไรมาเนี่ยสามารถทำเงินทำทองได้ใช้ปัญญาในการก่อทรัพย์ใช้ปัญญาในการสร้างรายได้หรือใช้ปัญญาในการ หาเงินเข้ามาได้นะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะดวงยังบอกอีกว่า คุณมีโอกาสที่จะ มีความโชคดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้น หรือมีโอกาสมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งมากขึ้น เป็นช่วงที่คุณจะมีหลักฐานมั่นคงมากขึ้น หรือสามารถมีทรัพย์สินต่างๆได้ด้วยตัวคุณเอง เช่น มีบ้าน มีบ้านช่อง รถ ร้านสำนักงาน ที่ดินคอนโด ทาวน์เฮาส์ ด้วยตัวของตัวคุณเองด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์คุณมีโอกาส นำเงินที่คุณหามาได้ด้วยใจบริสุทธิ์นำไปทำบุญ มีโอกาสได้ทำบุญสุนทานมากขึ้น นำเงินบางส่วนที่หามาได้ด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่องคุณเนี่ยนำไปสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวคุณเองด้วยนะคะ ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไปด้วย แล้วก็เป็นช่วงที่คุณ ปรารถนาสิ่งใด และก็ทำการสิ่งนั้นๆมีโอกาสสมหวัง หรือสำฤทธิ์ผลได้ด้วยตัวคุณเอง แรงปรารถนาจะส่งผลให้คุณมี ความเพียรพยายามในการที่จะทำการสิ่งใดเนี่ยที่คุณตั้งเป้าไว้ให้สำเร็จได้ นะคะ แม้มันจะมีอุปสรรคมีปัญหาหรือไม่ราบรื่นอย่างไร แต่บทสรุปสุดท้ายเนี่ย ก็มีโอกาสไปถึงชัยชนะตรงนั้นได้ สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เกิดขึ้น และคุณก็จะมีความภาคภูมิใจในตัวคุณมากเป็นพิเศษ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ความรู้ความสามารถปัญญา ความเฉลียวฉลาดของคุณเนี่ยจะ สามารถทำให้คุณยืนด้วยตัวของตัวคุณเองได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่า ในเรื่องของความรัก ความรักชาวราศีสิงห์คนโสด คนโสดมีโอกาสเจอคนรักที่เป็นคนมีขั้นมีตำแหน่ง เป็นคนมีฐานะ มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เข้ามาข้องเกี่ยวหรือทำความรู้จักกับคุณ มีโอกาสเจอเพศตรงข้าม หรือมีใครบางคนที่ดูดี มีฐานะมั่นคง มี มีความเป็นอยู่ที่ดี มี มีแบ็คกราวด์ที่ดี หรือเรียกได้ว่ามีโอกาสเจอคนที่ฝักใฝ่ธรรมะก็ได้ หรือเจอคนที่เป็นชาว ต่างประเทศ ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ เป็นไปได้หมดเลยนะคะ แต่คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคู่ครองคนรักที่ดีละกันนะคะ ดวงเนี่ยยังโชว์มาอีกว่าความรักคนมีคู่ ช่วงนี้คุณกับคู่เนี่ย จะทำบุญร่วมก่อร่วมสร้างกันมากขึ้น ทำบุญสุนทานมากขึ้น นะคะ คุณกับคู่จะ ชวนกัน ปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะ หรือ มุ่งเน้นไปที่ การทำ ในเรื่องของ โปรแกรมจิต โปรแกรมสภาพจิตใจในเชิงบวกให้กันและกันมากขึ้นนะคะ คุณกับคู่ก็จะเป็นในลักษณะนั้น คุณกับคู่มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม ได้ทำบุญกุศลร่วมก่อร่วมสร้าง หรือมีกิจกรรมดีๆร่วมกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าทิศทางความรักของคนมีคู่ ก็ถือว่า ยังราบรื่นแล้วก็ยังอยู่ในมุมที่ดีด้วยเช่นกัน นะคะ ดวงเนี่ยนะคะยังบอกอีกว่าคุณหนูผู้มีโอกาสได้เดินทางไกลไปยังต่างถิ่นแดนไกลหรือไปต่างประเทศ อย่างนี้ด้วยเช่นกัน มีการเดินทางไกลเกิดขึ้นด้วยนะคะ ดวงเนี่ย ในเรื่องของงานชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้เรื่องงานก็ยังไม่ค่อยดีนักนะคะ ก็หมายความว่างานใดๆที่ทำอยู่ที่ดำเนินอยู่เนี่ยมันก็จะมีปัญหา มี มีความไม่ ไม่ราบรื่นอยู่บ้าง แล้วก็มีโอกาสมีความผิดพลาดเกิดขึ้นทางการงาน หรือโดนตำหนิ โดนเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเจ้านายนะคะ หรือ คนที่ทำงานเนี่ยเขาอาจจะมองคุณไม่ดี นะคะ ในสังคมเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขามองคุณไม่ดี มองคุณใน ในด้านลบอย่างนี้ด้วยเช่นกัน หรือเรื่องงานเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหนก็จะมีคนเมินคนเพิกเฉยนะคะ ในเรื่องของผลงานของคุณ นะคะ ไม่สนใจหรือมองข้ามผ่านตัวคุณไปในเรื่องของการทำงานนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่ทำงานไปที่ทำงานกับต่างประเทศ หรือทำงานในต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศเนี่ยงานตรงนี้ก็จะก่อผลดี ยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะมี การได้รับการช่วยเหลือทางการงานเกิดขึ้นด้วยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เรื่องงานเนี่ยนะคะเป็นไปได้ก็ ควรมีการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงจึงจะดีในช่วงเดือนพฤษภาคม จะเป็นการแก้เคล็ดดวงนะคะ ถ้ายังอยู่ที่เดิมอาจจะมีปัญหาทางการงานเกิดขึ้น มีความอึดอัดใจ มีเรื่องให้ยุ่งยากใจหรือเบื่อเบื่อเซ็งๆ ท้อแท้บางอย่างในการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ชาวราศีสิงห์ก็ให้มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของที่ทำงาน ย้ายโต๊ะทำงานไปนั่ง คือปรับเปลี่ยนต้องมีการเปลี่ยนแปลงย้ายสำนักงานเกิดขึ้นนะคะ หลักๆแล้วดวงชะตานะคะของชาวราศีสิงห์มีเพียงเท่านี้ ก็ดูดวงส่วนตัวติดต่อที่ ไอ ดี ไลน์ nunyuwadee ได้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยวันนี้ สวัสดีค่ะ